ศรัณย์วุฒิจับมือหมอระวีพรรคพลังธรรมใหม่เตรียมรวมพรรคเล็กฝ่ายประชาธิปไตยสู้เผด็จการเผยยึดโยงประชาชนเป็นหลักไม่เอียงซ้ายและเอียงขวาหากเป็นพรรครัฐบาลแต่ทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมก็ต้องสนับสนุนเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่รัฐบาล นายศรัณย์วุฒิ สรัญเกต สสอุตรดิตถ์ พรรคเพื่อไทย แถลงภายหลังจากที่พรรคเพื่อไทยมีมติขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคถึงพรรคใหม่ที่จะไปสังกัดว่า วันนี้จะมีการตัดสินใจทางการเมืองครั้งสำคัญ ซึ่งการตัดสินใจทางการเมืองครั้งสำคัญที่สุด คือการยึดโยงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง ตนประกาศตัวชัดเจนว่าจะเป็นสสปวงชนชาวไทยโดยพรรคการเมืองที่จะไปอยู่ต้องอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้น ตนต่อสู้กับเผด็จการขนาดนี้จะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐได้อย่างไร ที่ไปงานศพแม่ของนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อ ก็เพราะรู้จักกันมานาน ตั้งแต่พรรครวมใจไทยชาติพัฒนาเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นพรรคการเมืองที่จะไปอยู่ ตนจะไม่ไปอยู่กับเผด็จการ แต่จะอยู่กับประชาธิปไตยทั้งสองขั้ว ไม่ว่าจะขั้วของรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ตามซึ่งเกือบทุกพรรคต้องการตัวหมด ยืนยันว่ายังฟังเสียงของประชาชน โดยเฉพาะเสียงของคนอุตรดิตถ์ที่เลือกตนมานายศรัณย์วุฒิกล่าวอีกว่า ขอเลือกพรรคที่ให้เอกสิทธิ์ในการอภิปรายได้ ตอบแทนประชาชนได้ด้วยการทำหน้าที่สสอย่างสง่างาม และสามารถต่อสู้กับเผด็จการได้ โดยไม่ต้องมากังวลภายหลังว่าจะต้องมาเจอเผด็จการในพรรคนี่เป็นจุดยืนในการเลือกว่าจะอยู่พรรคไหน ขณะนี้พรรคที่อยู่ในการเจรจากับตน และมีแนวโน้มสูงที่ตนจะตัดสินใจกับสามพรรคนี้ ซึ่งได้มีการพูดคุยกันแล้วคือ หนึ่ง พรรคเสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรค สอง พรรคพลังธรรมใหม่ของนายแพทย์วรวีมาชมาดล และ สาม พรรคพลังปวงชนไทยของนายนิคมบุญวิเศษโดยมีข้อตกลงกันเบื้องต้นว่าเราจะจับมือกันให้เหนียวแน่น รวมพรรคขนาดเล็กกลาง ขนาดเล็กใหญ่ สามารถเป็นพรรคที่มีแรงดึงดูดกันได้ ต้องเป็นพรรคที่ยึดโยงประชาชนเป็นหลัก โดยไม่เอียงซ้ายและเอียงขวา หากเป็นพรรครัฐบาล แต่เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม เราก็ต้องสนับสนุนขอยกตัวอย่างแม้ว่าจะไม่ชอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ก็เห็นด้วยกับนโยบายที่จะเปิดประเทศโดยเร็ว คนจะตายหมดทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว แต่ฝากคุณประยุทธ์ด้วยว่าอะไรก็แล้วแต่ต้องทำในเชิงรุก ต้องทำแบบมืออาชีพ ทำแบบรวดเร็ว ไม่เอาระบบราชการมาใช้ คุณทุบโต๊ะเลยว่าผมอยากได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน่วยงานไหนมีปัญหาบอกมา คุณแก้ให้เขาเลยขอฝากสอนมวยคุณประยุทธ์ด้วย เปิดประเทศ เปิดเร็วๆ ถ้ากลัวเรื่องวัคซีนก็ต้องเร่งฉีดวัคซีน กลัวเชื้อกระจายต้องทำอย่างไรที่จะหยุดไม่ให้เชื้อกระจาย ทำเลย นี่คือการเป็นฝ่ายประชาธิปไตยที่สร้างสรรค์และอยู่ตรงกลาง และเป็นฝ่ายค้านที่ค้านเพื่อประชาชน และเห็นด้วยกับการที่จะเปิดประเทศ ทุกอย่างแก้ได้ ไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ ผมยินดีช่วย แต่ไม่ได้ช่วยเพราะรักคุณ แต่ช่วยเพราะคนไทยทั้งแผ่นดิน ซึ่งภายหลังจากการแถลงข่าวของนายศรัณย์วุฒิเสร็จสิ้น นายแพทย์ระวีมาชมาดล สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ได้เดินเข้าไปจับมือและโอบกอด โดยนายแพทย์ระวีแถลงว่านายศรัณย์วุฒิไม่ได้มาในฐานะงูเห่า แต่มาในฐานะสสของประชาชน ตามรัฐธรรมนูญ ที่สสต้องมีเอกสิทธิ์ในการลงมติ โดยยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ยึดผลประโยชน์ของพรรคซึ่งเป็นหลักการที่สำคัญที่สุด การที่นายศรัณย์วุฒิจะมาอยู่พรรคเรา ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าพรรคไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว จึงอยากชี้แจงให้ทราบว่านายศรัณย์วุฒิเข้ามาด้วยอุดมการณ์ที่จะมาสร้างพรรคที่ดีที่สุดให้กับประเทศ ไม่ได้มาด้วยสินจ้างเงินซื้อตัวใดๆทั้งสิ้น นายศรัณย์วุฒิกับพรรคพลังใหม่ก็น่าจะมาช่วยกันทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของประเทศทั้งนี้ผู้สื่อข่าวถามนายศรัณย์วุฒิว่าแน่ใจแล้วใช่หรือไม่ที่จะมาอยู่พรรคพลังธรรมใหม่ นายศรัณย์วุฒิกล่าวว่าเราคุยกันในหลักการว่าตอนนี้ร่วมกัน แต่องค์ประกอบในการร่วมต้องวางโครงสร้างและเงื่อนไข รวมถึงวิธีการดำเนินงานร่วมกันอย่างมีระบบ และนายแพทย์ระวียินดีที่จะรวบรวมพรรคต่างๆให้มาอยู่ร่วมกัน
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ